สวัสดีเพื่อนๆนะคะ red rose tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น pick a card กันนะคะ โดย topic ของเรานะคะ จะเป็นในเรื่องว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานั่นเองนะคะ แต่การดูจะเป็น general ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลองฟังไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเราสามารถปิดคลิปได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามดึงเรื่องตรงนี้ให้มาเป็นเรื่องของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวที่อาจจะมีความเฉพาะหรือแม่นยำมากกว่านะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ที่ red rose tarot ได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของ mink ได้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีไพ่ทั้งหมด สาม กองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม นั่นเองนะคะและ mink ก็รบกวนนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยทำ time stamp ให้ด้วยนะ คนที่เข้ามาทีหลังอย่าลืมไปกดไลค์ให้กำลังใจเขานิดนึงนะคะ การเลือกนะคะก็ตั้งสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าเขาก็ได้นะคะ คนที่เราอยากรู้ว่าในใจเขาเนี่ยมีใครคิดอะไรอยู่นะคะ เลือกได้แล้วสามารถกดข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ตาม topic ของเรานะคะ ใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราขอดูในมุมมองความรักของเขาก่อนนะคะ มุมมองความรักของคนที่คุณกำลังนึกถึงตอนนี้นะคะ เขามีมุมมองในเรื่องความรักยังไงบ้างในช่วงนี้คะ คนที่เรานึกถึงนะคะ เขามีมุมมองในเรื่องความรักอย่างไรบ้างนะคะ เป็น Two of Swords ค่ะ Hangman หัวกลับค่ะ Empress ค่ะ แล้วก็เป็น The Sun นะคะ แบบหัวกลับนะคะ คราวนี้ในส่วนมุมมองความรักของเขาคนนั้น คนที่คุณกำลังนึกถึงนะคะ อย่างแรกในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ มันเหมือนกับว่ามันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ แล้วตอนนี้ตัวเขาเองก็อาจจะมีความสับสน มีความลังเลอะไรต่างๆ ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองนะคะ อีกทางเขายังมองว่าความรักนะคะ บางครั้งแม้ว่ามันจะจบไปแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างกันไป หรือเลือกที่จะหรือเลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ หรือครั้งไหนๆที่เขาเจอมาสุดท้ายนะคะ ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้หายอย่างกับสถานะที่เราขาดกันไปนะคะ มันยังมีในเรื่องของความเสียใจ มันยังมีในเรื่องของการทำใจไม่ได้นะคะ บางครั้งออกแนวว่ายังเหมือนกับยอมรับความจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ดังนั้น mink เลยมองว่าคนคนนี้ในเรื่องของมุมมองความรัก เขารู้สึกว่าอะไรอะไรก็ไม่แน่นอน อีกทั้งตัวเขาเองอาจจะไม่ใช่คนที่จะสามารถทำใจนะ หรือปล่อยวางอะไรได้ง่ายๆนะคะ อีกทั้งเขาอาจจะยังนึกถึงใครสักคนอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่เป็น Empress นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ดูแลนะคะ ใส่ใจคนรอบข้าง ใครที่อยู่ใกล้ก็จะมีความรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกสบายใจนั่นเองนะคะ แต่เขามองว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อให้มันจะดู มั่นคงแค่ไหนนะคะ หรือจะดูว่ามันมีความสุขแล้วดูจะพัฒนาได้อะไรอะไรจะเข้ากันได้ แต่สุดท้ายพอเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนได้นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ตาม topic ของเรานะคะว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ ใครคือคนที่อยู่ในใจเขาค่ะ เป็น Five of Cups นะคะ Seven of Swords ค่ะ Two of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น The Chariot นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเองรู้สึกว่าไม่มีใครรักเขา ไม่มีใครสนใจเขานะคะ ดังนั้นเขาเลยจะนึกถึงใครสักคนหรือต้องการให้ใครบางคนเนี่ยมาเติมเต็มในเรื่องความรักนะคะ มาใส่ใจหันกลับมาดูแลที่เขาบ้างนะคะ ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นการแอบคุยกันลับๆไม่เปิดเผยแบบนั้นก็ได้ ทำให้ตัวเขาเองนะคะ รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะเลยอาจจะทำให้ตัวเขารู้สึกว่าฉันอยากจะเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีการแสดงออกนะคะ เช่นแบบต้องใส่ใจมากกว่านี้ ต้องสนใจฉันมากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าใครนะคะ คือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เป็น The Chariot นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่างานเนี่ยจะยากแค่ไหนก็สามารถที่จะเคลียร์นะคะ แล้วก็สามารถจัดการได้นะคะ อีกทั้งคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนที่มีการเดินทางบ่อยๆนะคะ มีการเดินทางตลอดเวลาแบบนั้นก็ได้ หรือเป็นคนที่ขับรถเก่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะมีความแข็งๆนิดนึงนะคะ คือไม่ได้มีในเรื่องของความอ่อนโยน หรือไม่ได้มีในเรื่องของความอ่อนไหวหรือเซนซิทีฟนะคะ คืออาจจะด้วยบุคลิกของเขาก็ได้นะ คือภายนอกนะดูแข็ง แต่จริงๆข้างในเนี่ยเอ่อ Chariot ค่อนข้างจะมีความอ่อนแอในระดับหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่แสดงออกเนี่ยคือเหมือนกับเป็นคนที่ แสดงในด้านที่ดีแล้วก็แข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคนที่อยู่ในใจเขานะคะ mink เลยมองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีลักษณะนะคะ หรือมีบุคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่เคยเหมือนกับไม่เปิดเผยกับเขา ไม่ชัดเจนกับเขานั่นเองนะคะโอเค คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าแล้วตัวเขานะคะ ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เขาจะมีการ take action อะไรไหม ตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนคนนี้นะคะ เป็น The Emperor นะคะ แล้วก็ Devil ค่ะ Queen of Wands ค่ะ แล้วก็เป็น The Fool นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ คือ mink มองว่าตัวเขาคงไม่ได้มีการ take action อะไรสักเท่าไหร่นะคะ การ take action ของเขาอย่างมากก็แค่เป็นในเรื่องของการพูดคุย ทักทายทั่วๆไป คุยเรื่องทั่วๆไป เหมือนกับพยายามที่จะไม่อะไรมากมายในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะเหมือนกับพยายามทำตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ พยายามทำตัวว่า เอ้ย เขาเข้าใจนะ ตามหลักของเหตุผล ตามหลักของความเป็นจริงนะคะ แต่ที่จริงในใจของเขาอ่ะเป็นเดวิล นั่นหมายถึงว่ามันมีความรู้สึกรุนแรงมากๆเลยนะคะ ใน ในใจเขานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกรัก รู้สึกคิดถึงโหยหา อยากที่จะดึงคนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ mink มองว่าตัวเขาเองอาจจะพยายามนะคะ ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ก็ได้ หรือบางครั้งมันหมายถึงว่าคุณและเขาอาจจะยังไม่ได้มีการขาดกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากนะ เลยอาจจะทำให้ยังมีการวนเวียนหรือพัวพันกันอยู่บ้างนะ แต่ตัวเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ หรือไม่แสดงออกอะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้นั่นเองค่ะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่หนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีเรื่องราวประมาณนี้ แล้วคนคนนี้น่าจะหมายถึงเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ mink ด้วยในการออกคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูตาม topic ของเราว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เราขอดูมุมมองความรักของคนคนนั้นก่อนนะคะ คนที่เรากำลังนึกถึงนะคะ มุมมองความรักของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ มุมมองความรักนะคะของคนคนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เป็น Six of Wands นะคะ แล้วก็ Eight of Cups ค่ะ Two of Wands ค่ะ แล้วก็เป็น Seven of Cups นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าตัวเขาเนี่ยมีมุมมองความรักอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวเขาเนี่ยมองว่าในความสัมพันธ์นะคะ มันจะต้องไม่มีในเรื่องของระยะห่างนะคะ ระยะห่างในที่นี้นะคะ เช่นอยู่ไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือมีระยะห่างในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่ไม่ค่อยพูดคุยกันนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นสาเหตุทำให้มีในเรื่องของการเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเขาเลยมองว่าในเรื่องของความรัก มันอาจจะต้องมีการคุยกันบ่อยๆ หรือมีการเจอกันบ่อยๆ หรือต้องอยู่ใกล้กันนะคะ หรืออย่างน้อยถ้าไม่ตอบโจทย์ในตรงนี้คือต้องเป็นคนที่คุยแล้วรู้เรื่องนะคะ ออกแนวว่าจะต้องแบบไม่คิดมากหรือไม่เข้าใจผิดไปเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเขานะคะอาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นะที่เขาได้มีใครสักคนเข้ามานะคะ เขาเองอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เขาไม่ได้เชื่อว่ามันจะสามารถพัฒนาไปได้จนถึงในเรื่องของการแต่งงานแบบนั้นก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีความจริงจังในระดับหนึ่ง แต่เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีในเรื่องของความไม่แน่นอนนะคะ คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ ดังนั้นตัวเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์ตรงนี้เขาก็ไม่รู้ว่า เขาจะเชื่อมั่นมันได้จนถึงวันที่แบบคบกันไปยาวๆจนถึงขั้นที่จะแบบคอมมิตหรือการแต่งงานได้หรือเปล่านะคะ อีกทางเขามักจะมีในเรื่องของความสับสนก็ลังเลในเรื่องของความรักเสมอนะคะ ออกแนวว่าในการจะตัดสินใจอะไรสักทีนะคะ ก็จะมีความคิดเยอะนะคะ มีความคิดมากแล้วก็กังวลนั่นเองนะคะ อีกทั้งเวลาที่มีการตัดสินใจแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดเขาก็มักจะโทษตัวเองนะคะ ออกแนววนอยู่กับความคิดนะคะของตัวเองว่าเอ้ยสาเหตุที่มันผิดพลาดตรงนี้เป็นเพราะเราหรือเปล่านะคะ เราทำอะไรไม่ดีไหม เรามีความหมายสำหรับเขาไหม หรือเราแบบเรายังมีคุณค่าหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ออกแนวเป็นการคิดวนเวียนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามองในเรื่องของจุดอ่อนหรือจุดด้อยของตัวเขาเองนะคะ ที่จะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อนะคะว่าใครนะคะคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เป็น Seven of Cups ค่ะ Eight of Coins ค่ะ Five of Wands ค่ะ แล้วก็เป็น Six of Swords ค่ะ คราวนี้นะคะสถานการณ์ตัวเขาเองนะคะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะคะเขามีในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากกังวลนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องที่ว่าเขามีการคิดจินตนาการไปก็ได้ว่าถ้าเราได้อยู่กับคนคนนี้ได้อยู่กับคนที่เขารักเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะดีแค่ไหนมันจะมีความสุขแค่ไหน แต่สุดท้ายตัวเขาอาจจะอยู่ในภาพของเหมือนจินตนาการหรือในหัวของเขาเองแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเหมือนกับตัวเขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดนะ เขาอยากจะคุยด้วย เขาอยากที่จะแบบทักมาอยากจะอยู่ใกล้ๆ แต่มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำ พอรู้สึกว่าถ้าเกิดมีการทักไปหรือว่ามีการเริ่มต้นก็กลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ก็เลยมีการทะเลาะกันบ่อย มีเรื่องการเถียงกันบ่อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าคนคนนี้คือใครนะคะ คนที่อยู่ในใจเขาคือ Six of Swords นะคะ เป็นคนที่เคยมีการจบกันไปนะคะ เป็นคนที่มีระยะห่างต่อกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าแบบนั้นก็ได้นะคะ อีกทั้งในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือกนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาในระหว่างเขาและคนรักแบบนั้นได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อแล้วตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ ตัวเขาในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ จะมีการ take action อะไรหรือเปล่า เป็น Justice ค่ะ King of Con ค่ะ The Wheel ค่ะ แล้วก็เป็น Page of Con นะคะ ขอขยาย The Wheel ค่ะ The Wheel หมายถึงอะไรคะ เป็น The Hermit นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ mink มองว่าตัวเขาคงไม่ได้มีการ take action อะไรนะ อย่างแรกเลย คือเขามีในเรื่องของความมีอีโก้นะคะ อีโก้ตรงนี้เกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาทำถูกแล้วนะคะ เขาทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ในช่วงที่เขามีสิทธิ์จะตัดสินใจต่างๆในเรื่องของความรักนะคะ ดังนั้นเขาเลยอาจจะเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยได้ทำไปแล้วนะ คราวนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการที่ต้องยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเขาเองอาจจะต้องมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะ เขาอาจจะต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ อาจจะเหมือนกับไม่ได้มีใครอีกคนนึงนะคะ ที่จะอยู่ข้างๆเขานะคะ ดังนั้นก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะ คือก็อาจจะไม่ได้มีการ take action อะไรนะคะ แล้วก็ต้องพยายามทำใจอยู่กับตัวเองคนเดียวนั่นเองค่ะ เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีเรื่องราวประมาณนี้นะคะ ก็มาแชร์กันได้นะ เพื่อนๆสามารถมาคุยกันได้นะคะว่าสถานการณ์คนที่อยู่ในใจเขาเนี่ยใช่เราหรือเปล่านะ พูดคุยกันได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ กลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆ ยังไงmink ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้mink ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะดูตาม topic ของเรานะว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ เราขอดูในเรื่องมุมมองความรักของเขาก่อนนะคะ มุมมองความรักของเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เป็น Ten of Wands ค่ะ Death หัวกลับค่ะ แล้วก็ Three of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น Temperance นะคะ แบบหัวกลับ มุมมองความรักของคนคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเขามองว่าในเรื่องของความรักนะคะ มันออกแนวว่าเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ เป็นในเรื่องของหน้าที่นะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบนะ ที่จะต้องประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาเลยมองว่าความรักจริงๆอาจจะ คล้ายๆว่าทำให้รู้สึกเหนื่อยก็ได้นะ เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเครียด บางครั้งก็ทำให้รู้สึกเสียใจนะคะ แต่การที่มีความรักก็อาจจะทำให้มีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเรา ในวันที่เราเนี่ยต้องการคนรับฟังนะคะ ต้องการคนสนใจ หรือคนคนนี้ก็สามารถที่จะเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้นะ เพียงแต่เราอาจจะต้องแลกในเรื่องของการที่ดูแลหรือมีหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อใครสักคนนะคะ อีกทั้งตัวเขายังมองว่าในเรื่องของความรักเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำต่อกันมันดี พอหลังจากนั้นไม่นานอะไรอะไรก็อาจจะไม่ดีเหมือนเดิมก็ได้นะคะดังนั้นเขาเลยรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของหน้าที่มีในเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าใครคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ ใครคือคนที่อยู่ในใจเขานั่นเองค่ะ เป็น Queen of Swords ค่ะ Page of Swords หัวกลับค่ะ Queen of Con ค่ะ แล้วก็เป็น Nine of Wands นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาเนี่ยนึกถึงใครนะคะ ใครที่อยู่ในใจเขา อย่างแรกตัวเขาเนี่ยเป็น Queen of Swords จะมีในเรื่องของการมีกำแพงนะคะ การปิดใจ ปิดกั้น รักคนยากนะคะ ดังนั้นการที่จะเจอใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเราจะลงเอยกับเขาเราจะลงเอยกับเขาอยากที่จะจริงจังเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการเรียนรู้นะคะ ในการดูใจนะคะ อีกทั้งตัวเขาเองนะคะจะรู้สึกไม่แฮปปี้นะ ถ้ามีในเรื่องบุคคลที่สามนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ พี่น้องหรือบรรดาเพื่อนสนิท หรืออาจจะมีในเรื่องรักซ้อนอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวเขามีความกังวลแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่ถ้าถามว่าตัวเขาอยากมีความรักไหมนะคะ mink มองว่าตัวเขาเองก็อยากมีความรักเหมือนกันนะคะ มี Queen of Con ขึ้นนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าต้องการใครสักคนที่เข้าใจอยู่ด้วยแล้วเหมือนกับอบอุ่นนะคะ รู้สึกอุ่นใจสบายใจนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในเรื่องของการคุยกัน ในเรื่องของการปรับตัวนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจเขาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ อย่างแรกดูเหมือนคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีกำแพงสูงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีกำแพงนะคะ ออกแนวว่ามีการโปรเทคตัวเองแบบนั้นก็ได้ ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจรับใครง่ายๆเข้ามานะคะ อีกทั้งถ้าในเรื่องของอารมณ์ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขี้หงุดหงิดใจร้อนนะคะ รวมถึงในเรื่องของการขี้หึงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่mink มองนะคะ จริงๆในเรื่องราวของเขาและคนที่เขานึกถึงคนนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องเหมือนกับบุคคลที่สามที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา แล้วก็มีในเรื่องของความหึงหวง หรือมีในเรื่องของความไม่พอใจนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหม ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ เขาจะมีการ take action อะไรหรือเปล่าคะ เป็น Knight of Con ค่ะ Five of Con หัวกลับค่ะ แล้วก็ Eight of Swords ค่ะ แล้วก็ Magician นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าตัวเขาจะมีการ take action อะไรไหม mink มองว่ามีแนวโน้มที่เขาจะมีการ take action ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ มันเป็นได้ตั้งแต่ว่าตัวเขาอาจจะพยายามเรียกร้องความสนใจของเราในรูปแบบอ้อมๆก็ได้นะคะ คือเหมือนกับรู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะคุณถึงจะหันกลับมาโฟกัสที่เขาอีกครั้ง พยายามที่จะดึงคุณนะให้กลับไปในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะเจอว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆได้ด้วยนะคะ แต่พอเหมือนมีการพยายามดึงสักพักความสัมพันธ์ก็จะเริ่มนิ่งอีกนะคะ แบบ Knight of Cups นะคะ ก็จะเริ่มไม่มีการพัฒนานะคะ แล้วก็จะกลับมาน้อยอกน้อยใจกันอีกนะคะ รู้สึกเสียใจคิดมากนะคะ แล้วก็รู้สึกลังเลในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นนะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะ เพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันได้มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่าหรืออย่างน้อยเนี่ยพอดูจากหน้าไพ่เพื่อนๆรู้สึกว่า เขาคนนี้คิดถึงคนที่คิดถึงเนี่ยใช่เราหรือเปล่ามาแชร์กันได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่mink บอกในทุกๆคลิปนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวม ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราก็ได้เนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ